สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เรามาดูการหลบวาล์ว ลูกสูบนะครับ ห้าสิบเก้า มิลนะครับ ลูกโซนิกนะครับ ใส่เวฟร้อยสิบไอกันครับ ก็ใช้สว่านแท่นหลบเอาง่ายๆเลยนะครับเอียงองศาให้ดีครับ รับกับใบวาล์วในฝาสูบนะครับ อันนี้ก็จะแม่นยำนะครับ ถ้าดีนะครับ หาฝาสูบมาเทียบเลยยิ่งดีเลยครับ จะได้หลบวาล์วได้พอดีครับ ก็ฝั่งไหนมันไม่โดนนะครับ ก็เอียง ขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะได้กินเท่ากันครับ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะพ้นแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มจากฝั่งไอเสียก่อนนะครับ ไอเสียจะไม่มีตัวหนังสืออะไรบอกนะครับ จะเป็นแค่รหัส เค จี เอช นะครับ คือลูกโซนิก ส่วนฝั่งนี้นะครับ ไอ เอ็น ก็คือ ไอ ดี นะครับ มันจะเข้านะครับ ไอ เอ็น ก็คือ ไอ ดี นะครับ ฝั่งที่ว่าอากาศกับน้ำมันไหลเข้านะครับ ส่วนไอเสียก็ อี เอ็กซ์ นะครับ บางลูกก็เขียนบอก บางลูกก็ไม่เขียนบอกนะครับ อันนี้ ต่อไปก็ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี แล้วก็อันนี้ผมใช้วาล์วใหญ่นะครับ สามสิบ ยี่สิบหก นะครับ ผมก็จะใช้ ดอกนะครับ ดอกเป็นโฮซอนะครับ เจาะไม้เจาะ เหล็กทั่วไปนะครับ แบบนี้ครับ ก็ใช้ดอกนะครับ สามสิบสอง มิลนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย วาล์วสามสิบนะครับ ใช้ดอกสามสิบสองนะครับ เผื่อไว้ข้างละมิลครับ เผื่อเราหลบเบี้ยวนะครับ เอียงไปซ้ายนิดนึงขวาหน่อยนึงก็เผื่อไว้อย่างละมิลนะครับ เวลาใช้งานแล้วใบวาล์วมันจะได้ไม่ชนหัวลูกสูบนะครับ อันนี้จะส่องให้ดูแบบด้านล่างเลยนะครับ ที่มัน มันกินจริงๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นดอกไหมครับ มันจะค่อยๆกัดลูกสูบแล้วครับ ถ้าถ่ายจากด้านบนเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องหลบลึกอะไรมากมายนะครับ เอาให้พ้นช่วง overlap ก็ใช้ได้แล้วครับ ส่วนมากจะติดช่วง overlap นะครับ ช่วงวาล์ว ไอ ดี เปิดไอเสียเปิดพร้อมกันนะครับ ถ้าช่วง overlap พ้นก็สบายใจได้ครับ เพราะว่าลูกสูบมัน ขึ้นสุดแล้วก็ลงครับ วาล์วมันถึงจะเปิดออกมานะครับ มันไม่ได้เปิดพร้อมกับหัวลูกสูบขึ้นนะครับ ไม่ต้องหลบลึกมากนะครับ ส่วนของใครที่หลบลึกแล้ววาล์วยังชนอยู่นะครับให้ไปดูสปริงวาล์วนะครับว่าอ่อนนิ่มไปหรือเปล่านะครับ บางทีเราหลบลึกเกือบทะลุแล้วแต่ว่าวาล์วยังชนหัวลูกสูบอยู่รอบสูงๆนะครับ อันนั้นแสดงหมายถึงว่าสปริงวาล์วเรานิ่มนะครับใบวาล์วเรากลับไม่ทันนะครับ รอบเครื่องที่สูงนะครับก็ต้องใช้สปริงวาล์วที่แข็งตามขึ้นไปด้วยนะครับ จริงๆตามโรงงานหลบมาก็ใช้ได้นะครับถ้าเราไม่ปาดหัวลูกสูบออกนะครับ แต่ถ้าเราปาดหัวลูกสูบออกนะครับ เราต้องหลบเพิ่มลงไปอีกนะครับ เพราะว่าระยะที่โรงงานทำมาก็จะตื้นไปนะครับถ้าเราปาดหัวออกนะครับ แคมแต่งก็จะยกเยอะกว่าแคมเดิมไม่เกิน สองถึงสาม มิลหรอกครับ ให้เราหลบเผื่อไปมิลมิลครึ่งก็น่าจะพ้นแล้วนะครับ หักลบกับที่เราปาดหัวลูกสูบออกไปนะครับ สมมติว่าโรงงานหลบมาสามมิลนะครับเราปาดหัวไปหนึ่งมิลนะครับ เราก็ต้องหลบเพิ่มไปมิลครึ่งสองมิลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรื่องของการหลบวาล์วนะครับก็ ทำให้รถวิ่งได้ครับแล้วก็ทำให้รถวิ่งไม่ออกได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นหลบเยอะไปนะครับกำลังอัดก็จะน้อยจะหายครับ แต่ถ้าหลบน้อยมันไม่พ้นวาล์วชนเครื่องยนต์ก็เสียหายเหมือนกันครับ ก็ต้องอยู่ในความพอดีครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ในการหลบวาล์วนะครับ ต่อไปแล้วก็ไปคว้านต่อนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับหลบวาล์ว เร็วด้วยครับนี่ครับเสื้อสูบตัวนี้นะครับที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ สั่งทำตีปอกคว้านนะครับเดี๋ยวคว้านเสร็จแล้วจะไปปาดหัวลูกสูบต่อครับ